ข้อมูลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่เขา
นายไพรัตน์เพชรยวนรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทำนะครับ
พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกัน
อนุญาตให้ ศรีอยุธยา
อุบัติเหตุตามท้องถนน ถนนสายเอเชีย ถนนสายพหลโยธินผ่านในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และในทุกพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่มีการจราจร
ได้รับมอบหมาย
เพื่อออกนอกพื้นที่ในช่วงวันสงกรานต์ เพื่อให้ความปลอดภัยกับประชาชน และให้มีการลดอุบัติเหตุ รวมทั้งตรวจสอบในพื้นที่ให้ประชาชนเดินทางอย่างปลอดภัย โดยมีหน่วยงานทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่แต่ละอำเภอทั้ง 16 อำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บนท้องถนน เพื่อเป็นการร่วมมือป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ในช่วงสงกรานต์ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อป้องกันลดอุบัติเหตุ พื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีการแบ่งงานกันเตรียมพร้อม เพื่อไม่ให้มีการสูญเสียและบาดเจ็บและเสียชีวิตออกต่างจังหวัดนั้นมีความปลอดภัย แต่ประชาชนที่เดินทางออกต่างจังหวัดนั้น หรือเล่นน้ำสงกรานต์นั้น จะต้องมีการดูแลตัวเองด้วย ทีมงานข่าว บัญชาเอี่ยมมีชัย รายงาน